สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ยังไม่6 โมงดีครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับด้านหลัง ตื่นมาก็หุงข้าวครับผม เตรียมทำกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียนเนาะ ลมครับมีลม เมื่อสักพัก ช่วงตี 5ฝนตกครับ เมื่อคืนก็ตก นี่มีฝน แต่น้ำลดครับ รู้สึกว่าน้ำจะลดลง พระอาทิตย์กำลังขึ้นข้างหลังสวยๆครับ ตายังบวมอยู่เลย อากาศก็เย็นๆนิดนึงครับ ประมาณ 21 องศาครับ ตอนนี้น้ำข้างล่างก็เห็นดินแล้วครับ น้ำลงไปเยอะเลย ก็ถ้าลงอีกจนถึงช่วงเย็นก็ ประมาณพรุ่งนี้มะรืนประมาณวันจันทร์ เสาร์อาทิตย์ จันทร์วันจันทร์น่าจะมอไซค์น่าจะเข้าได้ปกติครับ ตอนนี้ก็เข้าได้ครับ แต่มันท่วมท่อไอเสียนิดนึง ก็ไม่อยากจะเสี่ยงครับ ถ้ารถมันก็อาวุโสแล้ว พังมาก็ซ่อมอีกเสียดายตังค์ครับ เดินดีกว่าเนาะ วันนี้ลองครับอากาศเย็นๆนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกลงมาอีกหรือเปล่า พยากรณ์อากาศบอกว่า ช่วง6 โมงนี้ก็จะตกครับ ใกล้จะ6 โมงแล้ว ข้างบนนู้นเครื่องบิน แวบๆแวบๆเลยครับแสง บินอยู่ใต้เมฆเนาะ มันจะบินเหนือเมฆ พระอาทิตย์ขึ้นมุมนี้สวยมากครับหน้าบ้าน ครับก็ น้ำก็ลดลงกันเนาะ ก็นี่ครับเริ่มสว่างแล้วจะโมงนึงแล้วครับผม ท้องฟ้า ลมครับผมมีลมเย็นๆครับ หนูก็บินเลยน้ำก็เริ่มลดลงหน่อยแล้ว ถ้าน้ำได้ถึงนอกนั่งร้านขานั่งร้าน ถึงกะลันน้ำมันเครื่องก็เดี๋ยวมอไซค์เข้ามาครับรถใหญ่ก็เข้ามาได้แล้วครับถ้าถึงตรงนั้น นี้ก็โอ้โหลมเย็นดียัง แต่ไม่ชอบครับแพ้อากาศเย็นแต่ชอบความเย็น ครับวันนี้ก็ บรรยากาศก็ครึ้มๆทั้งวันครับ มีแดดบ้างบางครั้งคราวครับตรงนี้น้ำก็ลงเยอะเลยครับ ไม่รู้เสียงดนตรีเข้าหรือเปล่า น้ำลงเย็นนี่แล้วครับ ก็ ลดลงเยอะเลยครับลงเร็วมากครับวันนี้ เมื่อเช้ายังอยู่ตรงหญ้าอยู่เลย วันนี้ก็ไปแล้วลงแล้วนะถ้าลงอย่างนี้จะ น่าจะถึงประมาณสักถังน้ำครับ ถนนเนาะ ก็ดีครับลงเร็วก็ดีครับเผื่อพรุ่งนี้ได้รถเข้ามาได้ ลมครับลมแรงมากครับอากาศเย็นสบายเลยวันนี้ ครับก็ <coughs> เดินลุยน้ำไปข้างนอกนิดนึงครับน้ำก็ลงเยอะครับวันนี้ สัก5 เซนได้ครับ มอไซค์น่าจะเข้าได้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวขับมอไซค์เข้ามา ถ้าลงอีกคืนนี้ถ้าไม่มีน้ำมาก็ น่าจะโอเคแล้วครับ2 วัน 3 วันก็รถกระบะเข้าได้แล้ว ออกไปหาอะไรเย็นๆดื่มซะหน่อยครับ แก้เหนื่อยสักนิดหนึ่ง นอนทั้งวันแหละ ตอนนี้ก็อากาศก็ยังเย็นๆสบายๆอยู่ครับ เย็นสบายคืนนี้น่าจะนอนดีครับ อันนี้ไม่รู้สึกร้อนเลยไม่รู้ว่าจะเย็น เย็นได้อีกกี่วันเนาะ จะเย็นได้อีกกี่วัน น้ำท่วมมาอย่างนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับคือหญ้า ข้างทางก็ ตายครับท่วมอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ตายแล้ว ก็โล่งไปนิดนึงครับ ครับเมื่อวาน ตรงโค้งเนี่ยน้ำยังขึ้น เต็มอยู่เลยครับมาวันนี้ก็ ลดหมดแล้ว น้ำถึงตรงหญ้าเลยครับตรงเนี้ย แล้วก็ท่วมสูงด้วยนะ ตอนนี้ก็ลดลงเยอะครับ หญ้าตรงกลางถนนนี่ก็ มิดครับเมื่อวาน น่าจะ5 เซนกว่าๆครับผมดูแล้ววันนี้ ตอนนี้ก็จะ4 โมงครับเด็ก เลิกเรียนกันแล้วทยอยเลิกเรียนกันแล้ว ผู้ปกครองไปรับแล้วครับ วันนี้มีเสียงเพลงครับลอยมาไม่รู้น่าจะเป็นงานบวชงานอะไรครับฝั่งโน้น ลอยมาจากนี่ไม่รู้ว่าจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวไปเปิดตอนตัดต่อดูว่า จะมีไหมจะได้ลบออกหรือเปล่าครับ แต่นี้ถ้าจัดงานหมู่แต่ละหมู่อยู่ห่างไกลครับแต่มันเป็นทุ่งครับเปิด ลำโพงหันออกหาทุ่งแล้วก็ มันก็ลอยมาตามลมครับ เสียงเพลงดังมาก เปิดที จัดงานทีนี่โห ไม่ไหวครับ เล่นกัน2 วัน 3 วันเนี่ย บางทีก็ทั้งวัน ทั้งคืนตอนเย็นนี่ก็2 ทุ่มถึง2 ทุ่ม ตอนเช้าตั้งแต่ตี 4:30ครับ พาดูนกอีโก้งดีกว่า ไปแล้ว อีโก้งครับ นอนหางกระดิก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 อาจจะไม่ชัดครับผม เสียงอีโก้งร้องครับแอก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  อยู่ในป่าครับข้างๆ ไม่มีใครทำอะไรมันก็อยู่ครับผมแล้วก็ดงนี้ด้วย นี่มีแต่รอยนกครับผมไอ้ที่ต้น อันนี้ขึ้นดำๆขึ้นจอกขึ้นอะไรนะครับนกจิกแล้วก็กลับด้านครับกินตัวแมลงข้างล่างเนาะ ไปเรา ไปต่อดีกว่า ต้องเดินไปรถโน่นครับ ผ่านปอมอไซค์จอดอยู่โน่นครับ มอไซค์รถกระบะก็จอดอยู่โน่นหมดเลย แต่วันนี้ก็ขับแล้วครับเอามอไซค์เข้าแล้วขี้เกียจเดินครับ เพราะวันนี้ดูท่าแล้วน่าจะได้ไปส่งผ้าอีก จะส่งผ้าก็ค่อยๆขับออกมาก็ได้อยู่ครับน้ำไม่กระฉอกขึ้นบนรถ ถ้าน้ำลดลงอีกนิดนึงเดี๋ยวมอไซค์คันเล็กเข้าได้ก็ลูกก็ไม่ต้องเดินครับไปโรงเรียนก็สบายๆวันจันทร์ก็น่าจะได้มั้ง ไปถึงถนนแล้ว จะดูแล้วก็ยกรถลงเยอะครับโน่นจากโน่นเลย ลอยน้ำ บาดย่ำนาอยู่ครับในทุ่งนาโน่น เดินเด็กก็ขับรถเร็วครับ2 วัน 3 วันแล้วย่ำนาอยู่เนี่ย แล้วนี้ก็จะเป็นต้น ชองอุไรครับเทียบเลย ตัดทิ้งไปก็เยอะครับตัด แต่งกิ่งเนาะของฟาร์มครับมันรกมันหนาเกิน งามดีครับ แป๊บเดียว ทองอุไรเต็มเลย ยอดกฐินก็กำลังอ่อนๆสวยๆเลยกินกับน้ำพริกเย็นนี้ เดี๋ยวนี้นึ่งข้าวเหนียวครับผม จะทำน้ำพริกปลา นิลกินซะหน่อย เดี๋ยวนี้นิยมใช้ซาเล้งกันครับมอไซค์พ่วงข้าง คืออะไรอะ บรรทุกได้เยอะครับโดยสารได้เยอะ ครับก็ถึงรถแล้วเนาะ ก็เดินไกลเหมือนกันครับประมาณสัก 400-500 เมตรได้ ก็จะมาถึงรถเนาะ ไปกลับก็เป็นกิโลแล้วครับ 3 ตัวหนึ่ง เล่นหญ้า ครับผมตอนนี้ก็กำลัง นึ่งข้าวครับผมหม้อนี้ก็คือ ต้มปลานิลครับใส่พริกใส่อะไรตำน้ำพริกครับ ขี้เกียจเผาเอาครับผม เลยต้มใส่รวมกันไปเลย ก็เรามาทำข้างล่างเหมือนเดิมครับผมน้ำก็ยังอยู่ประมาณนี้ ชอแชะชอแฉะเลยครับ ลงเร็วมากเนาะวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็เหลืออีกหน่อยเนาะ ถ้าลงถึงกระดานโผ ก็โอเคแล้วครับตอนนี้ก็มอไซค์ก็ออกมาแล้วเรียบร้อย ขับมาได้ครับขับมาเบาๆก็ไม่ท่วม ไม่ดับไม่ดับไม่ดับไม่ใช่ไม่ท่วม รองเท้าลอยอยู่โน่นข้างหนึ่ง อยู่นี่ข้างหนึ่งเมื่อคืนลมแรงครับฝนตกลมแรง พัดลงไป2คู่เก็บได้แต่มันไม่เป็นไรนะครับอยู่แถวๆนี้แหละ ก็ โอเคเนาะ กับข้าวนี้ก็มีไข่ต้มครับอยู่ในหม้อนึ่งข้าวก็มีไข่ต้ม แล้วก็ ปลานิลเมื่อกี้ ช่วงกลางตัวช่วงลำตัวมันก็เอาไปทอดครับหมักไว้ทอด3ชิ้นครับ ตัดผ่าตามแนวกระดูกสันหลัง ตัดไปทอด3ชิ้นครับนี่ก็จะทำน้ำพริกครับนึกอยากจะกินครับผมน้ำพริก ชวา เราจะลงถ่ายเล่นๆอีกวันนี้เมื่อคืนได้ครับก็ไปทำปลาเค็ม 4-5 ตัว เป็นปลาเกล็ดขาวปลาอะไรไม่รู้ครับตัวแหลมๆยาวๆตัวยาวๆมีไข่ทั้งนั้นครับปลาพวกนี้กระดงกระดีมีไข่หมดเลย ก็เดี๋ยวดักตรงนี้ครับมันก็ ติดปลาก็ติดประมาณบริเวณนี้ ติดแถวๆนี้แหละ ดักเล่นๆครับดักปลาวิ่งขึ้นมาวันนี้มีลมด้วยลมอากาศเย็นด้วยไม่รู้ปลาจะเดินหรือเปล่าเนาะปลาจะขึ้นหรือเปล่า ต้องลองดูครับ เดี๋ยวดักปลาได้นึ่งข้าวทำข้าวเสร็จนี่ก็ โอเคแล้วครับวันนี้ มีสะเดาเดี๋ยวลวกผักเนาะลวกสะเดาแล้วก็ผักกวางตุ้งแล้วก็ผัก คะน้าอะไรมั้งคะน้าจีนก็คะน้าอะไรไอ้ที่ใบบวบอะครับผม เหมือนกวางตุ้งก็ไม่เหมือนคะน้าก็ไม่เหมือนนะครับ ด้วย มีลวกผัก3อย่างครับ ก็ประมาณนี้ครับ กับข้าวง่ายๆครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็ <coughs> หนึ่งข่าสุกไปแล้วครับไข่ต้ม4ใบอันนี้สะเดาครับยอด ช่อนี้อาจจะแก่นิดนึงครับเก็บมาครับเสียดาย ช่อนี้ออกดอกใหม่ครับ สวยงามทั้งนั้นเลยสะเดาเป็นออกทั้งปีครับ แล้วแต่เราจะไปเก็บกินเนาะมันแล้วก็ให้ผักมาที่ ต้มลวกในน้ำมานึ่งข้าวเนี่ยครับผม ผักก็ได้ที่แล้วล่ะเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวรอลวกสะเดา อันนี้ก็คือต้ม ปลานิลใส่น้ำปลาร้าใส่พริกใส่เครื่องที่จะตำน้ำพริกครับน้ำพริกปลา ป่นปลาครับอีสานเพิ่นเอิ้นป่นปลาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นนี้ครับประมาณนี้ครับกับข้าวกับเหลือทอดปลาข้างบนบ้านครับเดี๋ยวให้ลูกทอดเนาะ ครับผม โอ้ย อากาศเย็นเย็นเย็นดีดีครับ ท้องฟ้ายามมื้อแลงให้เบิ่งครับ อาจบางเทื่ออาจสิถ่ายให้เบิ่งแต่ยามมื้อเช้าเนาะยามมื้อเช้าก็ให้เบิ่งครับวิวนี่เนาะ วิวต้นขี้เหล็กครับผมขี้เหล็ก แกะออกดอกแล้ว กับวิวนี่ครับถ่ายทุกเช้าเนาะวิวนี่ครับ ประมาณนี้แหละครับอยู่แถวบ้านเนาะ บ้านเพิ่นก็ส่ำบ้านเพิ่นหั่นละบ่คือบ้านเฮาดอก บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮา เห็นบ่ครับพุ่นละตะเวนตก แดงตะเวนแดงห่วยๆอยู่ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาสิ้นเดือนก็กลับบ้านแล้วครับผม กลับอุบลแล้ว พอดีน้ำลดแล้วครับผม กลับมาถอนมันครับ ครับผมก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็พามาเบิ่ง นี่แหละครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ได้เบิดมื้อแล้วครับเดี๋ยวยังเหลือแต่สิใส่ อีสานบ้านผมเอิ้นมองครับผมอุบลเอิ้นมองเอิ้นด่าง บางหม้องเอิ้นด่างบางหม้องก็เอิ้นข่ายครับแล้วก็แล้วแต่ครับแต่อยู่บ้านผมเอิ้นมองใส่มองไล่มอง ก็ทางอื่นก็เอิ้นคือกันครับก็เข้าใจคือกันเอิ้นด่างเอิ้นข่าย ก็คือกันครับผมใส่แบบเดียวกันเดี๋ยวก็สิใส่นี่นะครับใส่แบบขาวจัก2-3ถ้าได้จักตัว2ตัว3ตัวก็ ปลากระดีปลากระเดิดแหน่เนาะ ตากแดดไว้ครับผมพอได้ทอด กรอบแกรบครับผม กับน้ำ ขาวๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กำลังใจด้วยครับเด้อ ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปจั่งซี้ล่ะครับผม อ้อ <laughs> สำหรับคืนนี้ แลงนี้คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผม ยังปวดหูอยู่ครับผม รู้สึกว่าสิได้ไปพบแพทย์คือว่าล่ะครับมื้อเฮ็ดงานแล้วโน่นนี่นั่นแล้วก็มันบ่ปวดครับบางเทื่อก็ปวดบางเทื่อก็บ่ปวดมันจักเป็นจั่งใดของมันอาจสิได้ไปพบแพทย์ครับเขาบอกว่าน้ำหูบ่เท่ากันแล้วก็หูมันอื้อแบบมัน ครึกๆๆๆอยู่ครับบ่ได้มุดน้ำบ่ได้เล่นน้ำหยังเนาะ ก็เท่านี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับเด้อครับพ้อกัน EP คลิปต่อไป EP ต่อไปคลิปต่อไปครับผมโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ